สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการเทรด Forex นะครับด้วยระบบ ema สามสิบ บวก cci นะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็จะเซตหน้าจอก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ ดูนะครับมาที่ Color นะครับ back on white หลังจากนั้นก็มา ติดสองตัวนี้ออกครับ มาเลือกที่ candlestick นะครับผม แล้วก็ Shift N นะครับ อืมต่อไป เราจะ ทำอะไรดีอ่ะ อ่าโอเค อ่า time frame ที่เราจะดูวันนี้นะครับเราจะใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับระบบเทรดที่เราจะเทรดใช้เทรดนะครับผม อ่า ชื่อว่า ema อ่า cci นะครับผม อ่า time frame อ่า ema ema เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้นิดนึง ema อ่าสามสิบนะครับบวก อ่า cci อ่าโอเคนะครับ ema สามสิบอ่าก่อนอื่นเรา insert อ่าค่าเฉลี่ย moving average ก่อนนะครับ อ่า moving average อ่า moving average อ่าเราใช้ค่า period สามสิบนะครับ apply to code อ่า level อะไรไม่ต้องปรับแต่งอะไรหลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ อ่าเราจะได้มาเส้นหนึ่งแล้วนะครับต่อไปเราจะ insert cci ครับผม หรือว่าถ้าใครยังไม่มีในส่วนนี้เราก็มาที่อ่า oscillator นะครับ commodity channel index นะครับ เรามาปรับแต่งตรง ค่า period นะครับผม period ใส่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ level เพิ่ม level ศูนย์เข้าไปครับผม เพิ่ม level ศูนย์เข้าไปหลังจากนั้นกดโอเคครับ เราก็จะได้ ระบบมาแล้วนะครับ ระบบนี้ นะครับทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราจะดูเทรนก่อนนะครับ ก็คือถ้าราคานะครับผมหรือว่าคู่เงินสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ema สามสิบ ได้ เราจะรอเปิด Order Buy นะครับผม หรือว่าเล่นฝั่งซื้อนะครับ แต่ถ้าหลุดเส้น สามสิบ ลงมาครับผม เราจะเปิด Order Sell นะครับ หรือว่าถือสัญญาฝั่งขายนะครับผม แล้ว cci เราใช้ยังไงนะครับผม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ cci เรา ในส่วนนี้นะครับผม เราจะเห็นว่าส่วนนี้ นะครับ เราจะเล่น ส่วนนี้นะครับ เรา จะเล่นฝั่ง buy นะครับ ฝั่ง buy ในส่วนของ cci นะครับ จะมีอยู่ สาม เส้นในกันก็คือเส้น หนึ่งร้อย เส้น ศูนย์ นะครับ เลเวล ศูนย์ แล้วก็เลเวล ลบหนึ่งร้อย นะครับผม ถ้า ถ้านะครับ ถ้าสัญญาณของ cci นะครับผม สามารถตัด นะครับ เดี๋ยวผม ผมปรับค่าอันนี้นิดนึงครับ ปรับค่า cci ก่อน cci พอดีมันเป็นสีเดียวกัน มองไม่ค่อยชัด สีน้ำเงินแล้วกัน อ่า อ่า ในจังหวะที่ จังหวะนี้นะครับผม จังหวะที่สัญญาณของ cci นะครับ ตัด หนึ่งร้อย ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ราคานะครับ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ema สามสิบ นะครับผม เราจะเปิด Order Buy ครับ แล้วถือไปเรื่อยๆครับผม มาปิดออเดอร์ช่วง ที่ สัญญาณ cci นะครับ ช่วงที่สัญญาณ cci ตัด หนึ่งร้อย ลงมาครับผม ง่ายๆก็คือ หลักการก็คือ หนึ่ง นะครับ ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ema สามสิบ อ่า อันนี้แรกอันแรกเลย เราจะเล่น รอเล่น Order Buy ส่วนจังหวะที่ cci ตัด หนึ่งร้อย ขึ้นไป เราจะเปิด Order ครับผม จะเปิด Order Buy และจะปิด Order Buy ก็ต่อเมื่อ cci ตัดเส้น หนึ่งร้อย ลงมาครับผม เรามาดูในส่วนของราคานะครับ ราคา ก็จะอยู่ ประมาณนี้ครับผม ช่วงช่วงที่ ช่วงที่เราปิดออเดอร์ราคาก็อยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม หรือไม่ถ้าเรา ถ้าเราลาก trend line ดู ก็จะอยู่ช่วงนี้ นะครับผมเป็นช่วงช่วงนี้เป็นช่วงที่เราปิด อ่าเออตรงนี้ดีกว่า อ่าก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้ครับผม เป็นช่วงที่เราปิดออเดอร์เราจะเห็นว่า เราจะได้ อ่า ค่า pip จากตรงนี้นะครับจากจุดที่เราเปิดออเดอร์ ก็คือประมาณเราจะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย pip นะครับผม ช่วงนี้เราปิดออเดอร์นะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆเราจะยังไม่เปิด sell นะครับ สมมติว่ามันหลุด ถ้าราคานะครับหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ema สามสิบ ลงมาแล้ว แต่ว่า cci มันตัดศูนย์ลงมาศูนย์ตรงนี้เป็นเส้นที่ผมอ่า import เข้ามานะครับก็คือนำเข้ามาเพื่อที่เป็นจุดให้เราระวังแค่นั้นถ้ามันตัดลงมาแสดงว่าเราระวังไว้ต่อไปมันอาจจะ sell หรือว่าเราจะเปิด sell นะครับผมแต่ว่าสัญญาณ cci กลับตัวลงมาก่อนครับไม่ตัดเส้นหนึ่งร้อยลงมาเราจึงยังไม่เปิด sell อ่ามันกลับขึ้นไปก่อนนี่นะครับ มันกลับขึ้นไป แล้วก็แท่งราคาก็กลับขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ema สามสิบ ได้ ตรงจุดนี้แหละครับผมเราก็เตรียมเปิด buy ต่อ นะครับ จุดนี้นะครับผมเราเปิด buy จุดนี้นะครับเราเปิด buy จะเห็นว่ามันจะเข้าหลักการของเราแล้วนะครับก็คือ สัญญาณ cci ตัดหนึ่งร้อยขึ้นมาครับผม เราก็ถือไปมันขึ้นไปประมาณ สองสาม แท่งนะครับผม อ่า หนึ่ง หนึ่งสมมติว่าเราเข้าจุดนี้นะครับมันขึ้นไปประมาณสามแท่ง นะครับอ่า แล้วก็สัญญาณ cci ก็ตัดหนึ่งร้อยลงมาครับผม ตัวนี้เราก็ปิดออเดอร์ได้ครับผม อ่าในจุดนี้นะครับถ้าเราเทียบดูมันจะอยู่จุดไหน อ่าจุดนี้นะครับจุดที่เราออก จุดที่เราออกคือจุดนี้นะครับ อ่าจุดนี้ คือจุดที่เราออก จุดนี้จุดนี้คือ entry นะครับผมจุดนี้คือจุดที่เรา ออกนะครับ เราจะเห็นว่าเราก็จะได้ pip ระยะสั้นๆนะครับผม ก็ประมาณหกร้อยสามสิบแปด pip นะครับ เราก็กินเก็บกินไปเรื่อยครับผม ช่วงที่มัน sideway เราก็ยังไม่ต้องเข้า นะครับผม แล้วก็สัญญาณก็จะกลับ มาฝั่ง buy อีก นะครับผมในจุดนี้นะครับผม กลับมาฝั่ง buy ในจุดนี้ครับผม หลักการเดิมก็คือ ราคาอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสามสิบแล้วก็ cci ตัดหนึ่งร้อยขึ้นไปครับ เราก็ถือ <coughs> ถือไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าสัญญาณ cci นะครับ ตัดลงนะครับเราก็ออกออเดอร์ครับผม ออกออเดอร์หรือว่าปิดออเดอร์ buy ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ปิดออเดอร์ buy เราก็รอไปเรื่อยๆ จุดเนี้ยมันขึ้นไปสั้นๆนะครับ จุดนี้มันขึ้นไปสั้นๆ แล้วมันก็ลง จุดนี้ถ้าเราจะพิจารณาจะเข้าหรือเปล่าเราก็อาศัยหลัก price action ก็คือว่าการที่มันจะขึ้นต่อมันจะต้อง break out แนวต้านเดิม ขึ้นไปให้ได้ก่อนครับ ถ้ามันขึ้นไปไม่ได้หรือว่ายืนเหนือ เส้นแนวต้านไม่ได้แสดงว่ามันเป็นสัญญาณหลอก เราก็จะมาดูตรงนี้ครับเป็นแนวต้านเดิมจะเห็นว่า เจ้าตัวปัญหาของเรานะครับผม มันไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้ ตัวนี้นะครับ มันเป็น pin bar ครับผมถ้าเราอ่าน candlestick ออกอ่ามันเป็นสัญญาณบอกว่าต่อไปมันจะลง แล้วมันก็ลงจริงๆครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวที่ หลุดครับผมหลุดเส้นสามสิบ หลุดเส้นสามสิบอย่างที่บอกครับถ้าหลุดเส้นสามสิบ เราก็เตรียมเปิดออเดอร์ sell นะครับผมและเราก็รอไปเรื่อยๆครับผม จนกระทั่ง cci นะครับอ่าจุดนี้เป็นจุดที่ เราควรเปิดออเดอร์ sell นะครับเพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขของเราก็คือมันหลุดค่าเฉลี่ย ema สามสิบแล้วก็ cci ตัด หนึ่งร้อยลงมาครับผมอ่าจุดนี้นะครับผม cci ตัดหนึ่งร้อยลงมา อ่าเป็นจุดให้เราเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับผม แล้วเราก็ถือไปเรื่อยๆครับผมอ่าจุดที่เราออกออเดอร์ก็คือจุดนี้ครับจุดที่มัน ตัดลบหนึ่งร้อยขึ้นไปเราปิดออเดอร์ก่อน ตรงนี้นะครับ มันตัด ขึ้นไปให้เรา close order ก่อนครับผม ถ้าเทียบในส่วนของราคาหรือว่า price แท่งเทียนนะครับ candlestick ก็คือมันจะอยู่ มันจะอยู่จุดนี้ครับผม จุดนี้ ตัวนี้เราจะได้สั้นๆครับผม ถ้าเรามาดู pip นะครับ เราเห็นว่าถ้าเราเปิดจุดนี้มาจุดนี้ก็จะได้ประมาณ อ่าสี่ถึงห้าร้อย pip ครับผม เป็นระยะสั้นๆ ให้เราปิดออเดอร์ไปก่อน เพราะมันเขาเรียกว่า มันจะ return กลับขึ้นไป แล้วก็จะชนเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบ ถ้าถ้ามันขึ้นไปชนเส้นค่าเฉลี่ย ema สามสิบ แล้วมันทำ candle อ่ามันทำ candlestick hammer นะครับผม hammer แล้วก็ปิดต่ำแสดงว่ามันจะลงต่อ เราก็ใช้หลักการเดียวกันครับผม ก็คือ ในจุดนี้นะครับ มันตัดลงมาอีกแล้วครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่เรา เปิด order sell อีกครั้งหนึ่งครับผม จุดนี้เราเปิด sell อีกครั้ง จุดนี้ครับ เปิด sell อีกครั้งหนึ่งอ่า เพราะว่า มันมันต่ำกว่า ema สามสิบ อยู่แล้ว แล้วก็สัญญาณ cci ยี่สิบห้า มัน ตัดเส้น เลเวล หนึ่งร้อย ลงมาครับผม เราก็ เปิด order sell ครับผม แล้วก็ปิด order sell ตอนมันตัดขึ้นไปครับ ตัวนี้ใช้ง่ายๆครับผม แต่เราต้องดู อ่า back test ก่อนว่ามันเหมาะกับคู่เงินไหน แต่ละระบบมันใช้ไม่ได้กับทุกคู่เงินครับ เราต้อง อ่า back test ดูก่อนว่าเออ อดีตที่ผ่านมา history ของมัน work ไหมสำหรับระบบนี้นะครับผม จุดนี้นะครับ มาต่อกันครับ จุดนี้มันลงต่อครับผม อ่าแล้วเรามาปิดออเดอร์ตรง ตรงจุดนี้ครับ ปิดออเดอร์ ปิดปิดออเดอร์จุดนี้ครับ เราก็จะได้สั้นๆครับ pip สั้นๆก็ประมาณหกร้อยกว่า pip ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเราเปิด ถ้าเราเล่นสั้นแล้วก็เปิดออเดอร์หนักๆ ถ้าใครใช้ระบบนี้ชำนาญชำนาญก็ได้กำไรงามครับผม แต่ก็ควรที่จะควบคุมความเสี่ยงโดยการตั้ง stop loss ไว้ด้วย อ่าแล้วก็ปิดออเดอร์นะครับ มาเปิดออเดอร์ sell อีกตอนไหนครับ อ่าออเดอร์ sell อีกตอนที่ cci ตัดลบหนึ่งร้อยลงมาครับผม อ่า cci ตัดลบหนึ่งร้อยนะครับผมอ่าตรงนี้ ตรงนี้ครับ เส้นเส้นหนึ่งร้อย มันตัดหนึ่งร้อยลงมา ตรงนี้ ถ้าเทียบแล้วมันอยู่ตรงจุดไหนเนาะอ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ครับ ให้เราเปิดออเดอร์แท่งนี้นะครับผม เปิดออเดอร์พร้อมๆกับที่สัญญาณมันตัด cci ศูนย์ลงเออ cci ลบหนึ่งร้อยลงมาครับ แล้วก็ถือไปเรื่อยๆ มาปิดออเดอร์ตอนตอนที่สัญญาณ cci ตัดหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยขึ้นไป ตรงนี้เรา close order นะครับ อ่า มันก็จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผม close อ่าตรงนี้อ่าตรงนี้พอดีครับผม ใช่ ก็คือเราจะได้ออเดอร์ตั้งแต่จุดนี้จุดนี้ก็ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย แปดร้อย pip ครับผมแปดร้อยกว่า pip เราก็จะได้นะครับผม หลักการเทรดก็จะมีแบบนี้ครับผม ก็คือถ้ามันอยู่เหนือ ema สามสิบ เราก็รอเปิด ออเดอร์ buy อย่างเดียว เปิดออเดอร์ปิดออเดอร์ก็ใช้ cci เป็นหลักนะครับผม เส้น เลเวลศูนย์เป็นเส้นให้เราระวังแค่นั้นเอง ส่วนที่เราจะเปิด buy หรือว่าเปิด sell ก็ให้ดู เลเวลหนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อยนะครับผม อ่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ลองฝึกใช้กันดูครับผม ง่ายๆครับผม สวัสดีครับ